สวัสดีค่ะ เรายังอยู่ที่จังหวัดยโสธรเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของวิมานพญานาค พิพิธภัณฑ์พญานาคตั้งอยู่บนพื้นที่ขนาด เจ็ดร้อย ไร่ ณ วิมานพญาแถน อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร เป็นอาคารรูปทรงพญานาคที่มีขนาดสูง ยี่สิบเก้า เมตร ยาว หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดห้า เมตร กว้าง ห้า เมตร ทอดลำตัวไปตามลำน้ำทวน และมีรูปนาคเศียรเดียวพ่นน้ำลงลำน้ำทวนนั่นเอง ภายในตัวอาคารมีการจัดแสดงเรื่องราวที่บอกเล่าเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของตำนานพญานาคและงูใหญ่ทั่วโลก ตามความเชื่อของชาวอีสาน โดยจัดแสดงนิทรรศการในรูปแบบ สี่ มิติ แบ่งออกเป็น ห้า โซนได้แก่ โซนที่ หนึ่ง เล่าขานตำนาน เป็นเรื่องราวของพญาคันคากและพญาแถน และการกำเนิดความเชื่อเรื่องพญานาค โซนที่สอง รากความเชื่อกำเนิดความเชื่อเรื่องพญานาคและงูใหญ่ทั่วโลก โซนที่สาม สถิตในศรัทธา เรื่องราวของพญานาคที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา นาคในคติพราหมณ์ฮินดูและพุทธ โซนที่สี่ ปฐมกาลมหานาที ตำนานการเกิดแม่น้ำโขงโดยพญานาค ความพิเศษของโถงนี้ คือการจำลองบรรยากาศให้เหมือนถ้ำบาดาล นักท่องเที่ยวจะได้ยืนสามารถที่จะยืนบนสะพานพญานาคและชมวิถีทัศน์ผ่านกำแพงถ้ำ โซนที่ สี่จุดสอง จารีตและวิถี แสดงความเชื่อตามจารีตประเพณีเกี่ยวกับพญานาคจัดแสดงในกล่องทรงกลม วางตามมุมต่างๆบนพื้นที่จัดแสดงนั่นเอง โซนที่ห้า พญานาคกับชีววิทยาให้ความรู้เกี่ยวกับพญานาคและเรื่องราวของงูตามหลักการและเหตุผล โดยนำเสนอวิวัฒนาการของงูผ่านกราฟิกบอร์ด อนาโตมี ของงูบนกราฟิกบอร์ด ความหลากหลายทางชีวภาพของงูนั่นเอง เที่ยวชมพญานาคแล้วอย่าลืมแวะไปเที่ยวชมพญาคันคากที่อยู่ใกล้เคียงกันด้วยนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดยโสธรทั้งสองที่ที่เราพาท่านไปนั่นเอง เดินทางท่องเที่ยวได้ที่จังหวัดยโสธรนั่นเองนะจ๊ะ